สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำปี 2568 กัน ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันเนี่ย มาจากคลิปในช่อง YouTube คริสคอนเฟิร์มโฮโรครับผม ซึ่งให้รายละเอียดไว้น่าสนใจมาก
ค่ะ
ประเด็นที่เราจะมาแกะกันวันนี้คือความขัดแย้งที่มันแบบน่าสนใจมากๆของคนเกิดวันศุกร์เลย คือภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูสดใส ยิ้มแย้มตลอดเวลา แต่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้นกลับเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน
อืม
เราจะมาดูกันครับว่าในปี 2568 เนี่ย ความขัดแย้งนี้มันส่งผลต่อชีวิตในทุกๆ ด้านเลย ตั้งแต่ความรักไปจนถึงเรื่องเงินในกระเป๋าได้ยังไง
ค่ะ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกที่ผมว่ามันทัชใจมากเลยนะ คือเรื่องนิสัยที่ว่าภายนอกดูมีความสุข แต่จริง ๆ แล้วอมทุกข์
ใช่ค่ะ
บางทีฝืนยิ้มให้คนอื่นแล้วแอบกลับไปร้องไห้คนเดียว เป็นแบบนี้บ่อยมาก
อืม
แล้วก็เป็นคนประเภทที่ถ้าไม่รักก็คือไม่รักเลยนะ แต่ถ้ารักใครแล้วคือทุ่มให้สุดตัวสุดใจไปเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้คือหัวใจสำคัญเลย ในคลิปเขาใช้คำว่า เปิดปุ๊บ ติดปั๊บ
อ๋อ
คือเป็นคนที่ไวต่อความรู้สึกมาก อารมณ์จะสวิงง่าย ซึ่งมันก็เชื่อมไปถึงลักษณะที่เรียกว่า รักง่าย หน่ายเร็ว
ครับ
แล้วก็มีอารมณ์แบบวนลูปที่น่าสนใจมาก คือบางทีอยู่ดีๆ ก็เบื่อแฟนตัวเองขึ้นมาซะงั้น
อ้าว ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่พอจะเลิกกันจริง ๆ อ่ะ ก็ทำใจไม่ได้ อยากกลับไปคืนดี
โห ซับซ้อนมาก
มันคือความซับซ้อนระหว่างภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูมีความสุข กับโลกภายในที่อ่อนไหว แล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วจริง ๆ ค่ะ
ในคลิปยังบอกอีกนะว่าคนวันศุกร์เป็นคนมีเสน่ห์มาก แม้อายุจะมากขึ้น ก็ยังชอบทำตัวเป็นเด็ก
ค่ะทำให้ดูแก่ช้า
ใช่ครับ แต่ข้อเสียที่ชัดเลยคือเป็นคนขี้เบื่อสุดๆ ชอบเดินทาง ชอบการเปลี่ยนแปลง ไม่ชอบอะไรซ้ำซากจำเจ
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ แม้นิสัยพวกเนี้ยจะดูเหมือนเป็นคนเอาแน่เอานอนไม่ได้ทางอารมณ์นะ
ครับ
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันกลับกลายเป็นจุดแข็งที่สำคัญที่สุดของคนวันศุกร์เลย
ยังไงครับ
นั่นก็คือความสามารถในการปรับตัวที่สูงมาก
อ๋อ
เพราะความขี้เบื่อเนี่ยแหละค่ะที่ผลักดันให้พวกเขาไม่ยึดติด พร้อมจะเปลี่ยน พร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา ในคลิปถึงก็บอกว่า นี่คือเหตุผลที่ทำให้บั้นปลายชีวิตของคนวันศุกร์ส่วนใหญ่ไม่ลำบาก
ครับ
เพราะปรับตัวเก่ง เอาตัวรอดได้เสมอ แล้วก็มักจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอดเลย
พอพูดถึงอารมณ์ที่อ่อนไหวแล้วก็เปลี่ยนแปลงง่ายแบบเนี้ย ผมก็เลยสงสัยไม่ได้เลยว่า มันจะไปกระทบเรื่องความสัมพันธ์ยังไงบ้าง
กระทบเต็มๆเลยค่ะ
โดยเฉพาะคนมีคู่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องใหญ่และเป็นคำเตือนที่ค่อนข้างแรงเลยสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ในปี 2568 มีความเสี่ยงสูงมากที่จะกลับไปเป็นโสดอีกครั้ง
โอ้โห
ซึ่งต้นตอของปัญหาก็มาจากนิสัยพื้นฐานที่เราคุยกันนี่แหละค่ะ คือความใจร้อน อารมณ์ขึ้นลง ความจุกจิกขี้บ่น
แล้วก็ความขี้เบื่อ
ใช่ค่ะ คำแนะนำที่ในคลิปย้ำเลยก็คืออย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เด็ดขาด อย่าหูเบาเชื่อคนอื่นง่าย ๆ แล้วก็พยายามอย่าคิดมากเกินไป
โห ฟังดูคนมีคู่นี่น่าเป็นห่วงนะครับเนี่ย แล้วคนโสดอะครับ จะเจอเรื่องหนักๆเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าจะโชคดีกว่า
ตรงกันข้ามแบบคนละขั้วเลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
สำหรับคนโสดปี 2568 ถือเป็นปีทองเลย จะมีเสน่ห์แรงมาก มีโอกาสที่จะมีคนดีๆ เข้ามาให้เลือกพร้อมกัน 2-3 คนเลยทีเดียว
โห
เรียกว่าเป็นปีที่ได้เลือก ไม่ใช่เป็นฝ่ายรอถูกเลือกค่ะ
ฟังดูดีมากเลยแต่มันมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับสำหรับคนโสดที่กำลังจะฮอตขนาดนี้
มีค่ะ และเป็นคำเตือนที่สำคัญมากด้วย
ครับ
ในคลิปย้ำหนักแน่นเลยว่า ห้าม ตกลงปลงใจคบหาจริงจังกับคนที่คุยกันผ่านทางออนไลน์ โดยที่ยังไม่เคยเจอตัวจริงเด็ดขาด
อ๋อ คือคุยได้แต่ห้ามรีบจริงจัง
ใช่ค่ะ คุยได้แต่ห้ามรีบผูกมัดทางใจ เขาแนะนำเลยว่าต้องหาโอกาสเจอกันให้ได้อย่างน้อย 4-5 ครั้งก่อน
ครับผม
ถึงจะเริ่มพิจารณาความสัมพันธ์ในขั้นต่อไปได้ เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะถูกหลอกลวงไม่ว่าจะหลอกให้รัก หรือหลอกเรื่องเงินก็ตาม
เข้าใจเลยครับ คือโอกาสมีเข้ามาเยอะ แต่ก็ต้องใช้สติในการเลือกเยอะขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ
มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจนะ แล้วก็เชื่อมโยงกับคนวันศุกร์โดยตรงเลย คือเรื่องความสวยความงาม
อืม
ในคลิปบอกว่าคนเกิดวันศุกร์เป็นวันที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวศุกร์ซึ่งเป็นเทพีแห่งความรักและความงามอยู่แล้ว การดูแลตัวเองให้ดูดี แต่งตัวสวยๆ มีเครื่องประดับติดตัวไว้เสมอ จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นไปอีก
ใช่เลยค่ะ ซึ่งถ้าเรามองให้ลึกลงไปนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามภายนอก
ครับ
คิดว่ามันเชื่อมโยงกับจิตวิทยาของคนวันศุกร์ด้วย คือการที่พวกเขาต้องการการยอมรับและคำชื่นชม การทำให้ตัวเองดูดี มันเป็นการสร้างความมั่นใจจากภายใน แล้วก็ยังเป็นเหมือนกรอบป้องกันอารมณ์อ่อนไหวของตัวเองได้ในระดับหนึ่งด้วย
อ๋อ
พอรู้สึกว่าตัวเองดูดี ก็จะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น อารมณ์ก็จะนิ่งขึ้น ซึ่งมันส่งผลดีต่อเรื่องอื่น ๆ ตามมาเป็นทอด ๆ เลยค่ะ
พอพูดถึงเรื่องภาพลักษณ์การเป็นที่ยอมรับแบบนี้ มันก็อดเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการงานไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ในปี 2568 ภาพรวมเรื่องการงานของคนวันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเรามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น จะเห็นว่าอุปสรรคในปี 2568 ของคนวันศุกร์ในเรื่องการงานเนี่ย มาจากเรื่องของคนเป็นหลักเลย
เรื่องคนเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในคลิปบอกว่าช่วงต้นปีอาจจะเจอปัญหาจุกจิก อาจถูกคนอื่นใส่ร้ายป้ายสี หรือเกิดความเข้าใจผิดกันได้ง่าย แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ในที่สุด
แต่ที่ผมสงสัยคือทำไมคำทำนายถึงเจาะจงให้ไปทำบุญด้วยยาขม หรือยาที่มีสีดำล่ะครับ มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คิดว่ามันเป็นการแก้เคล็ดในเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งนะ
ครับ
การทำบุญด้วยยาขม ก็เหมือนกับการยอมรับและเผชิญหน้ากับความขมขื่นหรืออุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต เหมือนกับว่าเราใช้ความขมไปล้างความขม เพื่อให้เรื่องร้ายๆมันผ่านพ้นไป แล้วหลังจากนั้นสิ่งดีๆ ก็จะตามมา
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ซึ่งในคลิปก็บอกชัดเจนว่า พอพ้นช่วงเดือนเมษาหรือหลังสงกรานต์ไปแล้ว สถานการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะคนทำธุรกิจส่วนตัว จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นมาก ปัญหาจุกจิกจะหมดไป
แล้วนอกจากเรื่องคนแล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ในคลิปบอกว่าจะมีการเดินแพงบ่อยขึ้น ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับนิสัยขี้เบื่อที่ชอบการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
ครับ
และข่าวดีคือผู้ใหญ่หรือเจ้านายจะให้การสนับสนุนดีมาก แต่ก็ต้องระวังเรื่องกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานบ้าง
อืม
แล้วก็ลูกน้องอาจจะสร้างปัญหาเล็กๆ น้อยๆมาให้ปวดหัวได้ สรุปคือปีนี้เป็นปีที่ต้องใช้ทักษะการบริหารความสัมพันธ์รอบด้านให้ดีเป็นพิเศษเลยค่ะ
โอเคครับ การงานคือการบริหารจัดการคน แล้วผลตอบแทนล่ะครับ เรื่องที่สำคัญที่สุด เรื่องเงินเป็นยังไงบ้าง อันนี้ถือเป็นข่าวดีที่สุดของปีเลยก็ว่าได้ครับ
<laughs> ในคลิปยืนยันเลยว่าการเงินดีกว่าปีที่แล้วแบบเห็นได้ชัด รายรับจะเพิ่มขึ้นมาก โดยเฉพาะรายได้ที่มาจากการเป็นนายหน้า คนกลางหรือได้ค่าคอมมิชชั่นจะโดดเด่นเป็นพิเศษ
ครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจคือ งานเก่าๆ หรือโปรเจกต์เก่าๆ ที่เคยทำแล้วล้มเหลวหรือไม่สำเร็จ มีโอกาสจะได้หยิบกลับมาทำใหม่ และจะประสบความสำเร็จสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำในปีนี้ด้วย
แต่ในข่าวดีก็มักจะมีกับดักซ่อนอยู่เสมอครับ
อ้าว สิ่งที่ในคลิปเตือนไว้อย่างน่าสนใจมากคือ เมื่อมีรายรับเยอะขึ้น ก็จะใช้จ่ายเยอะขึ้นเป็นเงินตามตัวเลย พฤติกรรมการใช้เงินที่ต้องระวังสุดๆ คือการซื้อของซ้ำซากโดยไม่รู้ตัว
ซื้อของซ้ำซากนี่เป็นยังไงครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
<laughs> ประเด็นเรื่องซื้อของซ้ำซากนี่น่าจะโดนใจหลายคนนะคะ
ครับ
คือเป็นประเภทที่ว่าเห็นของถูกใจปุ๊บก็ซื้อเลย โดยที่ลืมไปว่าของแบบเดียวกันเป๊ะๆหรือคล้ายกันมากมีอยู่ที่บ้านแล้ว
อ๋อ
บางทีซื้อมายังไม่ได้แกะออกจากกล่องเลยด้วยซ้ำ พอไปเจออีกชิ้นก็ซื้อมาอีกแล้ว มันสะท้อนนิสัยอยากได้ที่มาเร็วจนไม่มีเวลาไตร่ตรอง เป็นกับดักทางการเงินที่แนบเนียนมากค่ะ
ครับ แล้วมีคำแนะนำไหมครับ
คำแนะนำที่เขาให้มาก็คือ ให้ลองไปรื้อของที่ไม่ได้ใช้พวกนั้นออกมาขายบ้าง เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสดกลับคืนมา และเป็นการฝึกตัวเองให้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเรามีของเยอะแค่ไหน จะได้ยับยั้งชั่งใจก่อนจะซื้อชิ้นต่อไปค่ะ
เข้าใจง่ายเลยครับ เป็นคำแนะนำที่เอาไปใช้ได้จริงมาก เอาล่ะครับ ทั้งเรื่องอารมณ์ที่สวิง การงานที่ต้องดีลกับคน แล้วก็การเงินที่ทั้งเข้าเยอะออกเยอะ ทั้งหมดนี้มันต้องส่งผลต่อสุขภาพร่างกายแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ในคลิปเตือนเรื่องสุขภาพไว้ 2-3 ประเด็นหลักๆ เลย เรื่องแรกคือโรคที่มาจากพฤติกรรมการกิน ให้ระวังเรื่องความดันโลหิตสูงและเบาหวาน
อืม
โดยเฉพาะคนที่ติดอาหารรสจัด ทั้งเผ็ดจัดและเค็มจัด ซึ่งพฤติกรรมนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงไปที่ไตด้วยค่ะ ต้องดูแลเป็นพิเศษ
นอกจากโรคภัยไข้เจ็บแล้ว มีคำเตือนเรื่องอุบัติเหตุบ้างไหมครับ
มีค่ะ เป็นคำเตือนเรื่องการขับรถที่ระบุช่วงเวลามาชัดเจนเลยว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงเวลากลางคืน และอีกช่วงคือตอนเย็นๆ ตั้งแต่บ่าย3 โมงถึง5 โมงเย็น
ครับ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่คนเหนื่อยล้าจากการทำงานและสมาธิลดลง
ฟังดูมีเรื่องต้องระวังเยอะเหมือนกันนะครับ แต่มีคำเตือนข้อไหนอีกไหมที่ถือว่าเป็นไฮไลท์หรือสำคัญที่สุดที่คนวันศุกร์ต้องจำให้ขึ้นใจในปี 2568 นี้
มีค่ะ และคิดว่านี่คือคำเตือนที่สำคัญที่สุดจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดเลยก็ว่าได้
ครับ
ถือเป็นบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดของคนวันศุกร์ในปีนี้เลย นั่นคือคำเตือนที่ว่า ห้ามไว้ใจใครเด็ดขาดในเรื่องการลงทุน
โอ้โห ใช้คำว่าห้ามไว้ใจใครเด็ดขาดเลยเหรอครับ
เด็ดขาดเลยค่ะ ในคลิปย้ำมากว่าไม่ว่าจะสนิทแค่ไหน เป็นญาติพี่น้องเพื่อนสนิท หรือลูกน้องที่ไว้ใจมาชักชวนให้ลงทุนอะไรก็ตามห้ามเด็ดขาด
โห
เพราะมีความเสี่ยงที่จะเสียหายสูงมาก และที่น่าสนใจมากคือจุดแข็งกับจุดอ่อนของคนวันศุกร์มันมาจากรากเดียวกันเลยนะคะ
ครับ
คือความทุ่มเทสุดตัวที่เราคุยกันตอนต้น พอความทุ่มเทนี้ไปอยู่ในเรื่องความรัก มันคือเสน่ห์ที่ทำให้คนหลงไหล แต่พอเอาไปใช้กับการลงทุนโดยที่เชื่อใจคนอื่นแบบสุดตัวในปีนี้ มันกลับกลายเป็นความเสี่ยงสูงสุดที่จะทำให้เสียหายหนักได้เลย
เข้าใจเลยครับ มันคือการต้องเรียนรู้ที่จะใช้ความทุ่มเทให้ถูกที่ถูกทาง
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาสรุปภาพรวมของปี 2568 สำหรับคนเกิดวันศุกร์กันอีกครั้งนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นปีแห่งโอกาสทางการเงินที่ดีขึ้นมากจริง ๆ และเป็นปีทองของคนโสดที่อยากมีความรัก
อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับบททดสอบทางอารมณ์อย่างหนักสำหรับคนมีคู่ และมีคำเตือนที่ชัดเจนมากในเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การลงทุนที่ห้ามไว้ใจใคร และการดูแลสุขภาพ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแกนกลางของทุกเรื่องเลยก็คือ นิสัยพื้นฐานเรื่องความอ่อนไหวทางอารมณ์ และความขี้เบื่อนี่เอง ที่เป็นตัวแปรสำคัญ
ใช่เลยค่ะ ตลอดการเจาะลึกของเราในวันนี้ เราจะเห็นธีมหลักที่วนเวียนอยู่ตลอดคือ เรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูสดใส กับความรู้สึกภายในที่ซับซ้อนของคนวันศุกร์
ครับ
คำทำนายทั้งหมดในปี 2568 นี้ ดูเหมือนจะกำลังท้าทายให้คนวันศุกร์พยายามเชื่อมโยงสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันมากขึ้น นั่นคือการหันมาบริหารจัดการโลกภายในของตัวเองให้ดี ทั้งเรื่องอารมณ์ ความคิด ความเบื่อ เพื่อที่จะสามารถรับมือกับโอกาส และความท้าทายจากโลกภายนอกได้อย่างเต็มศักยภาพที่สุด
ครับผม
ดังนั้นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจสำหรับคนเกิดวันศุกร์ให้ได้กลับไปขบคิดก็คือ เมื่อพิจารณาจากคำทำนายทั้งหมดนี้ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ อะไรบ้าง ในเชิงพฤติกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารกับคนรักให้เข้าใจโลกภายในของเรามากขึ้น การตัดสินใจใช้จ่ายอย่างมีสติ หรือการหันมาดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง ที่อาจจะสร้างผลกระทบเชิงบวกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกับชีวิตในปีที่จะมาถึงได้